Time to play the game. Time to play the game.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เจออย่างวะลิกเตอร์
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
หมอบิว อ๋อ
อะไร
อัน
ฮะ
อีวิวซีเคสครับเกิร์มนี่มันจอ300เลยเหรอ
จอ300
ลองเขาวะ
หุยจอกๆเนอะ
เอออันนี้ก็
โหอะไรนะมันบอกฟาร์มฟ้าน่ะ
เออหนิมหิวฮะนี่
ยังไหวเหรอ
ด้วงจัน ด้วงนะด้วงหนิมหิวนะ
แน่ใจนะ
ดวงซะอ้อยอยู่
น่าแกเฮ้ย
ซอย เดี๋ยวซาตานนี่ตายแล้ว
แม่นเหรอ
<laughs> ไม่ได้ตัวน้อยเลย
แกล้งมูรัดหน่อยเหรอ
แม่นเหรอ
แกล้งมูรัดหน่อย
เอาเลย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 
ไอ้เปียก
ไอ้แก้ไปละ
ข้าละสงสารเองจริง
โดนเล่าโดนเล่านี่เตอโดนเล่าแล้ว ปิ๊กเลย
ตายมันตายมันตาย
บ่ต้องว่าบ่ต้องว่า
มันเหนียง ต้องวับโดนละ จุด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  เดี๋ยวบ้าฟาร์มเกินละจ้า30 วิ
ด้วงแล้วคิงมาตายกระเทียวเนอะด้วงเนอะ ยำบนก่อนแต่นะกอกซับหัวมันนะ
มันตายด้วย
เนี่ย
สา หอน นี่ลมพริก
แล้วเดือดมันยังเฮาหอนอ่ะ
อืม รอดพริกนี้ด้วย
เธอฆ่าฉันไม่ได้หรอก
รวมฮ้อน
เธอดักไปเลย
สองสามวันพายุเข้า
ก่อนหน่อย
มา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 
มูลาดฟาร์มเซตแล้วเนอะฟ้านะ
ลิกเตอร์มีปุ่มมันเนอะ
อ่านะ
อืม ท่านมาอย่างนี้โอ้อันตีเนอะ
อยู่กลางอยู่กลางกลางนั่งเนอะ บินละบินละ เออ
เออ โดนวะอย่างวะ
เอ้ยบะลวก
เหงา
กดแข็งแล้ววะ
โดน M16 นี่นะ โดน M16
เทวนะเดี๋ยวมันรอดละเทวอะ ไอ้ตุ้ยไปไหน
ชัดดาวเลยหมา
รถตายอยู่ว่ะ ก็ลบแล้วนะถ้าแต่มันบินไปก้นเนี่ย
เออบัดตายว่ะ
อ้าวตามเพิ่งลืมไปเลย
ยิงอย่างนั้นแหละ
โดนละ
ไปอยู่ด้วยกันเลย
มุหลาดน้อยเจ้าคงไพ เดี๋ยวเจ้าจะเจอ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน
เอามามามาเอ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 า
32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
ดวงยิงเกือบตายแล้วเนอะดวง
อืมเหงา
แต่ว่าแดงมัน
ป่านี่ควายชิบหายเลยอะ อีท ใส่เหลืองให้แก้กล้ามันก่อนละ
ตัดขี้มันแจ้งหมดละ
แล้วท่าน เตรียมตัวจัดการกับเด็กคนนั้นเลย นี่เป็นเพียงโอกาสเดียวของเราแล้ว นางเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อ
มันไปเติมบนเนอะ
จะได้ เสด็จแม่
ถอยเลยถอยเลย
เห็นละ
เสด็จพ่อ
เนี่ยมาดักปุ่มเนี่ยเดี๋ยวมันถึงมาตีไอ้มังกรน้อยเนี่ย
บินเลยละบินเลยละ
เฮ้ย ไอ้บ้อมมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ ตามเพิ่งลืมไปเลยไป
เดี๋ยวบัฟไปมาละ
เสือกมาแข็ง
อยู่ด้วยกันเลย
<laughs> โดนลาดเลย
<laughs>
โอ้ย
อัน
โอ้ย ยอมแล้วครับ
เป็นไง หวยเว้นฉันเยอะเลยมึง
ถึงเลย
กระหม่อม
ยืนพอมาแก้ไขอย่างได้เหรอ
เสด็จพ่อจะไม่ได้เข้าร่วม แต่ครั้งนี้ตระกูลมีอำนาจมากมาก วังสุรยอมจะไปที่นั่นดู แต่กระหม่อมพอจะคุยเองได้ เสด็จพ่อคงเข้า กระหม่อมคิดว่าเสด็จพ่อควรไป เพื่อให้ทุกคนเห็นว่า
เดี๋ยวโดนลาดมังกรแหม
เสด็จพ่อยังทรงแข็งแรงดีอยู่
เออบัดด้วง
ไปแค่เพียงชั่วครู่ เพื่อสยบข่าวลือที่ไม่ดีนี้ เปิดโอกาสให้พวกนั้น
จะยืมมือ
กำลังไปกำลังไป
อีนาตะกี้อะ
ต่อยไม้หนึ่ง มันบินมาแล้วบินมาแล้ว
เอ้ย
ช่วยผมได้แล้วเด้อ
ลึกไปก้า ลึกไปก้าอ่ะ
โอ้ยังหลอดอยู่กันนะ
รอดอยู่รอดอยู่มีชีวิตรอดอยู่
เออหลอดได้ใดน่ะใครเห็นก็มาตายอะ
พระดีนะ
ไอ้ย่าพระถังทำจังสวยรวย
มันเป็นยังรู้ คนยังเล่นได้
อันนั้นมันละ ไก่นะครับพี่
<laughs>
หากเจ้ารังเกียจข้า เจ้าอยากไปหลังออกจากวังก็ได้
มีประโคนะมีประโคนะ
ถ้ายอมเจ้า กับข้านะ
เออเฮ้ยอะไรปืนโกนอ่ะตายก็แล้ว
เออ
แล้วองค์รัชทายาทมาไหนอ๋อ
หากข้าเป็นพระราชา
มังกรอ่ะมา
ไม่ใช่ห่วงไง
เจ้าจะไปกับข้านะ
เออไม่ให้โดนไปไหนอ่ะ
เออ ตายละ
เดินทางเหนื่อยก็จริง แต่ข้ารู้สึกอิสระ คิดถึงเจ้าตลอดเวลา
ในพุ่ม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 ซ้าย
ตายหนึ่งไปแก้มูราดปะ
ข้าอยากให้เจ้าได้ทำอิสระ
น่ะจ้ะ
อืมยิงแล้วมันโดนไปโดนเลยฮะ
ข้าอยากให้เจ้าได้ใช้ชีวิตสงบสุข ไม่มีสิ่งใดมารบกวน การเป็น
เฮ้ยแบงค์
ฮะโอ้ผมว่างแล้วได้รู้ผมจะตีได้ <laughs> ได้เหรอ ผมว่างสกิลผมได้น่ะช่วยแฟบเนี่ยกะ
ไปกับข้า
ออกมา
มามา
บริเตอร์เนี่ยวาบใส่หาดีนักเดี๋ยวก่อน
ลิกเตอร์น้อยเจ้าพงไพ่ เนี่ยว่าไม่เหมือนกันนะไหลกับไหลเลย
องค์ชายแต่งงานกับสาวใช้อย่างนั้น อย่าหลอกแฮซูด้วยคำโกหกเลยถ้าบอกว่าแต่งงานก็คือ
ลมมันมีบนอ่ะเล่นลมได้เหรอ
นางต้องตกอยู่ในอันตราย
ได้ไหม
ก็เพราะเจ้า
เอาชิงนะเอาชิงนะเอาชิงนะ
เป็นเหตุ ทางที่พาผู้สูง เหสีอยู่
เอาชิงนะ โอ้ยตาย
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
มันมาเหรอ
เจ้า
ไม่ใช่
ดักมุลาดีกว่าอันเลย
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
สุดท้ายเจ้าก็ทำไม่ได้
ไอ้วะ ลาดบอกเนี่ย
ก็เจ้า
300ปลายก็เลยได้มาได้เจาะเวทอะแล้วเกาะเวทไม่ได้ดิ เกาะเวทได้อยู่400ปลาย
นี่น้อง
ไอ้ละ จะอัน
มัน
ป้อม
ติใส่
เปลี่ยนเป็นเจาะ300 ปลายได้ใด
ใกล้ตายแล้วล่ะเนี่ย
อืม
พูนะผมก็งงอยู่นะ
364
เพราะอีนั่นไอ้นั่นใช่จ้ะ
อืม
ที่วาดโหมน่ะ
อืม
มันจะฆ่า
ลากใจ
มาได้นี่มีคนมาฮับแทน
เอาฟองมา
นะ
ไอ้นี่กล้ามาฮับดาบแทนพ่อมัน
มาละมาละมานี่ละ มีไหนละแม็กมูลาละ
พี่เงาละ
มีไหนใครไปหู
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
อุ้ย
เดี๋ยวไม่รู้
วางนั่นไว้ขั้นแหละ
วางวาดไหนก็วาดมันมีเนี่ยบนเนี่ยไปวางได้ไหนมันก็หันนะก้า
ลาดเป้า ชี้ดาบไปทำไมถอยไปมาสิ
เออห้าวางขั้นน่ะ
มาละเชฟเชฟเชฟฮะ ตาย
เอาฟิกอะฟิกดูดว่ะฟิกปิกหลังว่ะมาฟิกดูดเลย
โดนเทียวยิงเฮ้ย รอบคิวมันค่อยคุ้มแหละออกทอยดีกว่า
อืม
รู้ได้ไง
เห็นในติ๊กตอกดังจะตาย
แม่งยิงมันเนาะมันมาเคลียร์ป้อมฮะ
อืมใช่มัน
ปังเออไปดูสักกำ
โดนมันซูมอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดินย้ายไปเล่นตัวอื่นแล้วดีกัน
โดนปืนกลยิงขนาดนั้น
ว่า หลุมหลุมอ่ะ M16 อ่ะ
เนี่ย
เออ ถ้าคนรัก
ก็มันแข็งเกิน
เอาวาบเอาวาบวาบ เอา
วาบกะ สอบวาบกะ
ดูดไปเลยกะ
วาบกะ
ดูไปละดูไปละดูละ
อืมทิ้งวาบใส่ฮากะ อืม
ไปไหนล่ะยิงไปไหน
ลอยอ่ะ
ไปไหน
อือหือนาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน
อ่ะไปไหนอ่ะ เอาวาบวาบ
อ้าวตามเพิ่งรีบไปเลย ไปอยู่ด้วยกันเลย
มันตีป้อมด้วยกันนี่แวบใช่มันอยู่ เร็วเลย
วาบเลยวาบเลยวาบเลย อ๋อ
อืม
อ๋อยิงใส่ฮะอ๋อ
วาบกะ
วาบ
เวลา
วาบกะ
วาบวาบสอบวาบเกียนวาบเสีย
คดีนี้
เออเว้ยตายเว้ย
เออป้อมยิงตาย อยากจะวาบมัน อ่ะมันมีใครยับสักคน
ต้องเป็นความสนใจที่ฝ่าบาทลงก่อน
เนี่ย M16 เหรอไหน
เนี่ย ดูไปก่อน